การออกกำลังกายแบบไหนล่ะที่จะทำให้เราผอมเร็ว
SAIJAI SLIM
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Do's and Don'ts on Weight Management โดย SAIJAI SLIM ครับสำหรับคลิปนี้เราให้ชื่อว่าออกกำลังกายแบบไหนผอมเร็ว ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาหลักๆครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลน้ำหนักควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ใส่ใจสุขภาพ กรุณากดติดตามช่อง YouTube SAIJAI SLIM เพื่อให้ตัวเองไม่พลาดข้อมูลต่างๆที่ออกจาก Channel นี้นะครับ ในคลิปที่ผ่านมาครับ เราพูดถึงการออกกำลังกายที่ทำให้ผอมช้า นั่นก็คือการออกกำลังกายแบบฟิตเนส เพราะฟิตเนสนั้นเน้นในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อและกล้ามเนื้อหนักกว่าไขมันตั้ง 3 เท่าเนี่ย เอาละถ้าอย่างนั้นการออกกำลังกายแบบไหนล่ะที่จะทำให้เราผอมเร็ว การออกกำลังกายแบบนั้นเรียกว่า fat burning exercise Fat burning exercise จะทำให้ได้เราต้องมารู้จักในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจก่อน เรื่องก็มีอยู่ว่า เวลาเราออกกำลังกายในความเร่ง ความเร็ว ความแรงที่แตกต่างกันนั้น หัวใจของเราเต้นไม่เท่ากัน ในระดับหัวใจเต้นต่างๆกันนั้น ร่างกายของเราเอาทรัพยากรที่มีอยู่ในร่างกายมาผลิตเป็นพลังงานไม่เหมือนกัน สมมุติว่าเราออกกำลังกายในระดับที่หัวใจเต้นเร็วมากๆ บางคนเรียกว่าโซน 4 โซน 5 แบบนี้ร่างกายจะไปดึงเอาแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตมาผลิตเป็นพลังงานมากกว่า เพราะคาร์โบไฮเดรตมันถูกแปลงเป็นพลังงานได้เร็ว แต่ถ้าสมมุติว่าเราออกกำลังกายในระดับที่หัวใจเต้นอยู่ที่โซน 2 หรืออัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 60 ถึง 70% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุด ร่างกายจะไปดึงเอาไขมันมาเปลี่ยนเป็นพลังงานประมาณ 85% ของทรัพยากรทั้งหมด และนี่เรียกว่า fat burning zone นั่นก็แปลว่าช่วงหัวใจเต้นอยู่ที่โซน 2 ร่างกายเอาไขมันมาผลิตเป็นพลังงานเยอะที่สุดนั่นเอง การออกกำลังกายแบบ fat burning ที่ง่ายที่สุดก็คือการเดินครับ เพราะว่าการเดินนั้นเราได้ออกแรงแบบสม่ำเสมอ การเดินเราสามารถกำหนดความเร็วได้ การเดินเราทำเป็นไม่ยาก การเดินใช้แค่รองเท้าดีๆหนึ่งคู่กับเวลาที่มากพอสมควร เท่านี้ก็สามารถที่จะออกกำลังกายแล้วลดน้ำหนักได้เร็วแล้วครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าต้องเดินแบบไหนถึงจะลดน้ำหนักได้เร็ว ติดต่อเข้ามานะครับ ไม่ใช่เพียงแค่การเดินเท่านั้น แต่การดูแลตัวเองเพื่อเอาน้ำหนักลงมา แล้วทำให้สุขภาพดีขึ้น ในคอร์ส SAIJAI SLIM รอทุกท่านอยู่ สวัสดีครับ ความรู้ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลน้ำหนักและสุขภาพ ยังมีให้คุณได้ติดตามชมอีกมากมายเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube SAIJAI SLIM เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆสำหรับคุณนะครับ ขอบคุณครับ